สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของท่านหญิง ปรึกษาปัญหาภายในกับดรรัน โทร ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าสีชมพูสดใสนะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High นะฮะเพื่อสุขภาพของคุณผู้หญิงนะและก็สุขภาพของน้องสาวของคุณผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าปัญหาภายในของคุณผู้หญิงเนี่ยมันซับซ้อนมีปัญหาเยอะแยะมากมายหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหย่อนคล้อยมีปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาแบบผิดปกตินะหรืออาจจะไม่มาเลยมากระปิดกระปอยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็มีอาการคันในน้องสาวนะฮะแล้วก็น้องสาวนี่เขาบอกว่ามันมีการขยายตัวเป็นมันมากกว่าเดิมทำให้สามีมันรู้สึกว่าสามีไม่ค่อยรักไม่ค่อยหลงเหมือนตอนสมัยสาวๆนะฮะ
โอ้ ค่ะ
อยากกลับมาสวยเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวพันกับฮอร์โมนภายในร่างกายของคุณผู้หญิงหมดเลยนะฮะ
อืม
ทำไมสาวเพศสองถึงสวยเพราะว่าเขาทานฮอร์โมนเพศหญิง
อ๋อ
แต่ผู้หญิงเราเนี่ยมันมีมันมีมดลูกอยู่แล้วที่จะผลิตฮอร์โมนแต่เมื่อวันหนึ่งมันผลิตมาแล้วเนี่ยไม่ได้ทำงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันจะส่งผลต่อผิวพรรณแล้วก็อวัยวะภายในกระฝ้าจุดด่างดำผิวหยาบกร้านผิวหมองคล้ำทำให้เราแก่เกินวัยจนสามีไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะฮะ
อา โอ้ น่ากลัว
วันนี้นะคุณผู้ชมนะเพิ่มฮอร์โมนด้วยเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติครับ
ใช่ค่ะ สำหรับตัวนี้มีส่วนผสมมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูก ฝางเสน ตังกุย โคเอนไซม์คิวเทน กวาวเครือ หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกส่วนของต้นวาริทามฝรั่งเศสค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี High ซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุก เท่านั้นยังไม่พอค่ะ แถมให้อีกนะคะ กับกาแฟ บี เอ็ม จี อีกหนึ่งกล่องไปเลย ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ย้ำนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าสามารถปรึกษาปัญหาภายในของผู้หญิงได้นะคะ กับดรรันค่ะ เบอร์เดียวกันนี้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ดค่ะ
เพราะว่าปัญหาของผู้หญิงเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนนะฮะแล้วก็ปัญหาหลักๆก็คือฮอร์โมนนะฮะฮอร์โมนขาดฮอร์โมนพร่องหรือร่างกายไม่ผลิตฮอร์โมนหรือคนที่ตัดมดลูกไปแล้วก็ไม่มีฮอร์โมนแล้วมันต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบี
อื ม ใช่ใช่
เอ็ม จี High เข้าไปทำให้เราสาวมาอีกครั้งทำให้สามีกลับมารักเราอีกครั้งนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะวันนี้นะฮะสกู๊ปของเรานะคุณผู้ชมนะคุณแม่นะฮะที่เพิ่งพาลูกน้อยใช่ไหมฮะแล้วก็คุณแม่ป้ายแดงเพิ่งพาลูกน้อยเหรอ
ค่ะ ไม่ใช่แม่เพิ่งจะมีลูกน้อย
เพิ่งผ่านเพิ่งมี
<laughs> ลุง
เพิ่งมีลูกน้อยเขียนแล้วงงคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยแล้วก็เป็นคุณแม่ป้ายแดงนะเมื่อปีก็คือปีหกสามนี่เองอะมีใครบ้าง
เออ ใช่ค่ะ นี่เลยคนล่าสุดเลยนะคะ ก็คืออานักร้องสาวขนมจีนกุลมาศค่ะ ที่ตอนนี้เธอเป็นคุณแม่ ป้ายแดงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ออกมาโชว์นี่เลยภาพอัลตราซาวด์ค่ะ มีการออกมาประกาศข่าวดีผ่านทาง อินสตาแกรม นะคะว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องแล้วเป็นลูกคนแรกโดยมีอายุครรภ์ได้ สิบสาม วีคนะคะ แล้วก็ใบหน้าเนี่ยของเธอแล้วก็รวมถึงสามีแน่นอนค่ะ มีความสุขปลื้มปริ่มนะคะอย่างสามีคุณเคนเนี่ยก็ถึงกับเก็บความมีความสุขเนี่ยไว้ไม่อยู่จริงๆนะคะ คุณขนมจีนเนี่ยได้เผยคลิปด้วยนะคะตอนที่กำลังไปตรวจอัลตราซาวด์หนูน้อยในท้อง คุณพ่อเนี่ยมีการพูดคุยกับคุณหมอแบบปลื้มใจสุดๆ เพราะว่าจมูกของลูกเนี่ยโด่งมากๆเลยนะคะ คุณขนมจีนเนี่ยก็เลยบอกว่าอีฉันดีใจมากเลยค่ะ ที่ลูกเนี่ยได้จมูกมาจากคุณพ่อ คุณแม่เนี่ยจะได้ไม่ต้องพาคุณลูกไปเกาหลีแล้ว
เออนะฮะก็น่ารักคุณผู้ชมนะฮะ
อืม แล้วก็ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ คู่นี้เนี่ยเขาซุ่มเงียบมานานอยู่พอสมควรในที่สุดก็ถึงวันประกาศข่าวดีสักทีค่ะ
โอ้ไม่ซุ่มเงียบแล้วนะ
ไม่ซุ่มแล้วเนาะ
นี่คนที่สามแล้วนะ
อันนี้คนที่สามแม่ แต่ว่าเขากำลังลุ้นเนี่ยว่าคนที่สามจะมาเมื่อไหร่
อ่า
แต่ว่าตอนนี้มาแล้วนะคะ ก็คือครอบครัวของคุณมิกบรมวุฒิแล้วก็คุณเบนซ์พรชิตานะ
อ่า
พร้อมใจกันโพสต์แจ้งข่าวดีค่ะ โชว์ภาพอัลตราซาวด์ว่าสาวเบนซ์กำลังตั้งท้องลูกคนที่สาม อายุครรภ์ได้ สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ด สัปดาห์นะคะ หรือว่าประมาณ สี่ เดือนกว่าแล้วเรียบร้อย ส่วนน้องปริมแล้วก็น้องปรางนะก็เลื่อนขั้นเป็นพี่สาวแล้วเรียบร้อย งานนี้เนี่ยพ่อมิกตื่นเต้นดีใจสุดๆค่ะ ในฐานะที่ตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อลูกสามแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวด้วยนะคะ
โอ้ลูกลูกดกมากๆเลยนะฮะบ้านนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนอีกบ้านหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นการคลอดลูกชายคนแรกนะของทั้งคู่ก็คือคู่ของดีเจต้นแล้วก็นี่เลยนะคุณใหม่สุคนธวาค่ะ ลูกชายคนแรกมาแล้วเรียบร้อยนะตั้งชื่อเอาไว้ว่าน้องชินะมาจากคาถาชินบัญชรค่ะ ส่วนชื่อจริงเนี่ยชื่อว่าสิปุลนะคะแปลว่าผู้เป็นบุญแห่งสิริมงคลอันประเสริฐ ซึ่งคนเป็นพ่ออย่างดีเจต้นเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะ ถ่ายรูปครอบครัวอุ้มลูกชายไปน้ำตาก็ไหลไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวดีของอีกหนึ่งครอบครัวค่ะ
ฮะ
แล้วก็อีกคู่นี้คู่นี้หลายคนก็จับตามองมานานเหมือนกันนะสำหรับคู่รักมาราธอนของพิธีกรชื่อดังคุณกันกันตถาวรแล้วก็ภรรยาสาวพลอยอัยดาค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็จัดงานเลี้ยงฉลองครบรอบรักสิบปีไปนะคะ พร้อมกับออกมาประกาศค่ะ โชว์ภาพอัลตราซาวด์ประกาศข่าวดีว่าสาวพลอยกำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วเรียบร้อย อายุครรภ์ตอนนี้สามเดือนนะคะ แต่ว่ายังไม่ทราบเพศนะคะก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นข่าวดีสมใจกับที่รอคอยค่ะ
โอ้ ฮะ ฮะนะฮะอืมมัสลาอยากมีลูกไหมคะ
อืม
ไม่อยากมีนะฮะเพราะว่าไม่ไม่มีมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่มีมดลูกนะฮะ
ทำไมอ่ะ ค่ะแม่ โอ้ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ บี เอ็ม จี High คุณผู้ชมนะปัญหาของน้องๆผู้หญิงหรือพี่ๆผู้หญิงเนี่ยซึ่งมันส่งผลต่อเรียกว่าจากภายในเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อภายนอกแน่นอนเพราะว่า
อืม
ปัญหาเรื่องมดลูกหรือปัญหาเรื่องฮอร์โมนเนี่ยมันเกี่ยวพันกันอย่างแน่นอนนะฮะ ปวดท้องประจำเดือนนะฮะแล้วก็ตกขาวมาผิดปกตินะฮะแล้วก็เกิดคันในอาการน้องน้องสาวเกิดอาการคันแล้วก็น้องสาวไม่กระชับนะฮะอันนี้ต้องเป็นผู้หญิงแท้นะคะสาวสองก็ทานได้แต่มันจะเพิ่มฮอร์โม้นเฉยๆแต่ว่า
ทานได ค่ะ
สาวสองบางคนบอกว่าหนูมีประจำเดือนอ่าไม่ได้นะคะ
อ๋อ
หนูอ๋อพี่ฮะหนูมีประจำเดือน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ
ไม่ได้นะคะเพราะว่าเรามีเราไม่ได้มีเหมือนมีมดลูกเหมือนน้องๆผู้หญิงเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานเพื่อเสริมฮอร์โมนได้แต่ไม่ใช่ทานเพื่อให้มันประจำเดือนมานะคะ
<laughs> ค่ะ
น้องสาวสองต้องเข้าใจด้วยนะคะเออแล้วก็บอกว่านี่ตอบโจทย์ไปอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันส่งผลจากเอ่อเขาเรียกว่ามดลูกแล้วมันยังส่งผลต่อผิวพรรณผิวหยาบกร้านดำหมองคล้ำมีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำวันนี้แก้ง่ายๆด้วยฮอร์โมนครับ
<laughs> ใช่ค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมมากมายเลยที่มาจากธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูกฟางเสนตังกุยโคเอนไซม์คิวเทนกวาวเครือหรือจะเป็นสารสกัดจากทับทิมชาเขียวว่านสากเหล็กแล้วก็เปลือกส่วนของต้นมะริทามฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี ซื้ออ่ะ บี เอ็ม บี เอ็ม จี ไอ ขอโทษเอาใหม่หนึ่งสองสามถ้าวันนี้คุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี High ซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีหนึ่งกระปุกแล้วยังแถมให้อีกนะคะกับ บี เอ็ม จี Coffee อีกหนึ่งกล่องค่ะในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ย้ำค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือสามารถปรึกษาปัญหาภายในของผู้หญิงได้นะคะกับดรรันค่ะในเบอร์เดียวกันนี้เลย ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ